ชีวิตชาวราศีกุมภ์กำลังเผชิญกับจุดเปลี่ยนแปลงใหญ่ แต่คุณพร้อมรับไหม มาเปิดโลกดูดวงรายสัปดาห์กันเถอะว่าจะมีอะไรรอคุณอยู่บ้าง และคุณควรเตรียมตัวอย่างไร ชาวราศีกุมภ์ผู้ที่รักความรู้ชื่นชอบสิ่งใหม่และมีความสามารถในการแปลงความคิดเป็นความเป็นไปได้คุณกำลังเดินทางสู่ช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้น แต่คุณต้องระมัดระวังกับความต้องการที่มากเกินไปซึ่งอาจนำไปสู่ความเสี่ยงที่ไม่คาดคิด เรื่องเงิน หากคุณกำลังมองหาแหล่งรายได้เพิ่มเติมช่วงนี้เป็นเวลาที่ดี แต่หลีกเลี่ยงการตัดสินใจทางการเงินที่รีบร้อนโดยเฉพาะในวันที่ สามถึงสี่ ซึ่งอาจมีผลลัพธ์ที่ไม่คาดคิดหากคุณมีหนี้สินการขอกู้ยืมในช่วงนี้อาจไม่ได้รับการอนุมัติ เรื่องงาน ความกระตือรือร้นของคุณจะดึงดูดโอกาสดีๆมาใกล้เพียงแค่คุณใช้ทักษะการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพแต่ระวังการใช้คำพูดที่อาจสร้างความเข้าใจผิดโดยเฉพาะบนโลกออนไลน์ซึ่งอาจนำไปสู่ปัญหาที่ไม่จำเป็น เรื่องความรักความแตกต่างในเชื่อมั่นกับคู่รักอาจทำให้คุณรู้สึกสับสนแต่การยอมรับความแตกต่างเป็นคีย์สู่ความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งสำหรับคนโสดโอกาสพบรักอาจมาจากการใช้สื่อออนไลน์หรือการเดินทางแต่อย่าลืมตรวจสอบข้อมูลก่อนที่จะหลงไหลเพราะคุณอาจพบกับโรแมนต์สแกมเมอร์ที่ไม่คาดคิด เรื่องครอบครัวช่วงนี้เป็นเวลาที่ดีให้คุณใส่ใจญาติผู้ใหญ่มากขึ้นโดยเฉพาะในวันที่ ห้าถึงเจ็ด ซึ่งอาจมีปัญหาสุขภาพที่ไม่คาดคิด คำแนะนำพิเศษในวันที่ เจ็ด กันยายนจะเกิดปรากฏการณ์จันทรุปราคาแบบเต็มดวงในเขตราศีกุมภ์ซึ่งเป็นสัญญาณให้คุณปล่อยวางสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกขุ่นเคืองเพราะการ LET IT GO จะช่วยให้คุณพร้อมรับสิ่งใหม่ที่ดีกว่าแต่คุณกล้าที่จะปล่อยวางสิ่งที่คุณคุ้นเคยหรือไม่ จากนี้ไปจนถึงวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ความต้องการที่มากเกินไปอาจนำคุณสู่ความเสี่ยงแต่ความเปลี่ยนแปลงอาจมาพร้อมกับความท้าทายคุณพร้อมรับมืดและแสงสว่างในชีวิตหรือยัง และในวันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ดาวเสาร์ดาวประจำตัวของคุณจะเข้าสู่เขตราศีมีนซึ่งเป็นสัญญาณของโชคลาภจากที่ดินและสิ่งปลูกสร้างแต่ความวินัยเป็นสิ่งสำคัญคุณต้องควบคุมอารมณ์และกระทำอย่างมีสติแล้วคุณจะได้รับผลตอบแทนที่ยิ่งใหญ่จากดาวเสาร์ คำถามสำหรับคุณคุณพร้อมที่จะปล่อยวางอดีตและรับความเปลี่ยนแปลงหรือไม่หรือคุณจะยึดติดกับสิ่งเดิมและพลาดโอกาสที่น่าตื่นเต้นมาแบ่งปันความคิดเห็นกันเถอะ